ต่อกันอีกหนึ่งรุ่นครับ มีการเผยภาพ render ของ realme GT ห้าจี สีพิเศษที่เรียกว่า Racing Yellow สุดจ๊าบเลยทีเดียว มาพร้อมกับสเปคระดับไฮเอนด์ก่อนเปิดตัว สี่ มีนาคมนี้ เผยคลิป Hands-On หยิบโทรศัพท์มือถือ HUAWEI Mate X สอง เผยให้เห็นถึงดีไซน์การใช้งานแบบบานพับแบบใหม่ของเขานะครับ จะเป็นไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวมารับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้จากค่าย Realme กับโทรศัพท์มือถือจอพับได้รุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นจากค่าย Huawei แต่ก่อนรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันครับ ล่าสุด Realme ได้มีการปล่อยข้อมูลพร้อมกับทีเซอร์โทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดของทางค่ายในรุ่นของ realme GT ห้าจี และจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เด่นและสเปคที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ตที่เป็น Snapdragon แปดแปดแปด สุดแรงและ แรม ก็ให้มามากที่ สิบสอง กิกด้วย แถมยังมีสีใหม่ครับ Racing Yellow สุดจ้าบซึ่งจะมีในรุ่นของ realme GT ห้าจี และก็ใกล้จะเปิดตัวแล้วนะครับวันที่ สี่ มีนาคมนี้ในเรื่องของ realme GT ห้าจี สีพิเศษ Racing Yellow ตัวนี้นะครับประธานของ Realme ได้ออกมาแชร์โปสเตอร์ realme GT ห้าจี สีพิเศษในสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo ให้พวกเราได้เห็นถึงดีไซน์ของตัวเครื่องแบบชัดเจน พร้อมทั้งนี้นะครับยังมีการรายงานเพิ่มเติมในเรื่องของดีไซน์ฝาหลังตัวนี้ว่าจะมีแบบตัวอักษรแบบ Bumblebee ซึ่งให้สีเหลืองแถบตัดกับสีดำนะครับมองไปมองมาก็นึกถึงเหมือนกันนะครับและในเรื่องผิวสัมผัสเนี่ยก็จะออกแบบให้หยิบจับได้สบายครับมีความละเอียดอ่อนให้สัมผัสที่นุ่มนวลแล้วก็เอฟเฟกต์ของสีที่ชัดเจนขึ้น นอกจากวัสดุที่เป็นหนังแล้วตัว realme GT ห้าจี เครื่องนี้ยังมาพร้อมกับดีไซน์ลายแถบดำแบบรถแข่งลากยาวมานะครับตั้งแต่บริเวณโมดูลกล้องลงมาจนถึงด้านล่างสุดตัดกับสีเหลืองสดของตัวเครื่องให้รู้สึกโฉบเฉี่ยวมีสไตล์ครับตัวภาพไม่ได้เปิดเผยนอกเหนือจากการคอนเฟิร์มในเรื่องของกล้องที่มีความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลแล้วเนี่ย Realme ยังไม่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับกล้องสองตัวที่เหลือนะครับว่ากล้อง Ultra Wide และกล้อง Telephoto ให้ความละเอียดเท่าไหร่แต่คาดว่าน่าจะให้ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลทั้งคู่ คือเอาตรงๆตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับสีใหม่ของตัว realme GT ห้าจี นี้ออกมามากมายนักซึ่งจากโพสต์ของประธานก็ได้แค่เปิดเผยแค่บางส่วนเท่านั้นสำหรับตัว realme GT ห้าจี ก็จะมาพร้อมกับสเปคสุดแรงอย่างที่เราเกริ่นไว้ในข้างต้นในเรื่องของชิปเซตเป็น Snapdragon แปดแปดแปด แรมมาตรฐานใหม่ แอล พี ดี อาร์ ห้า สิบสอง กิก โดยความจำมาตรฐานใหม่ ยู เอส สามจุดหนึ่ง สองร้อยห้าสิบหก กิก อาจจะมีรุ่นหน่วยความจำแบบอื่นตามมาในภายหลังด้วย หน้าจอจะเป็น โอ แอล อี ดี แบบเจาะรู ขนาด หกจุดแปดหนึ่ง นิ้วความละเอียด สาม เค Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พ่วงด้วยระบบระบายความร้อน Chill Steel วี ซี Cool อีกด้วยนะครับ สเปคของ realme GT ห้า จี อย่างไม่เป็นทางการนะครับ หน้าจอของเขาเป็น โอ แอล อี ดี ซึ่งให้ความสดดี และในเรื่องของแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ด้วย Super Dip Charge มาพร้อมกับระบบ Realme ยู ไอ สองจุดศูนย์ Android สิบเอ็ด ครับ ถือว่า realme GT ห้า จี รอบนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างแปลกตาจากโทรศัพท์มือถือทั่วไปจริงๆ ส่วนเรื่องของราคาและรายละเอียดอื่นๆ เกี่ยวกับวันวางขาย อันนี้ต้องรออัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังเปิดตัววันที่ สี่ มีนาคมนี้ ไว้มาอัปเดตเพิ่มเติมกันนะครับมาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ครับ อันนี้เป็นการลองจับโทรศัพท์มือถือจอพับได้จากค่ายหัวเว่ย หลังจากที่ได้มีการเปิดตัวไปหมาดๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือพับได้รุ่นใหม่ของ HUAWEI Mate ในรุ่นของ Mate เอ็กซ์ สอง ให้เราได้เห็นดีไซน์หน้าจอแบบใหม่ของเขาที่พับเข้าด้านในต่างจาก Mate เอ็กซ์ เอส รุ่นก่อนหน้านี้ของทางหัวเว่ย มีการปล่อยคลิป unbox ออกมาให้เราได้เห็นด้วยว่าตัวเครื่องจะเป็นยังไงนะครับ หน้าตาของเขา เปิดกล่องมาจะเห็นในเรื่องของตัวโทรศัพท์มือถือนอนแผ่อยู่นะครับ เป็นแบบไม่ได้พับ มาพร้อมกับฟิล์มสำหรับกันรอย ทั้งจอนอกและจอใน เปิดมาเรื่อยๆจะเจอกับอะแดปเตอร์การชาร์จที่ความเร็ว หกสิบหก วัตต์ Super Charge แล้วก็รองรับการชาร์จแค่ ห้าสิบห้า วัตต์เท่านั้นนะครับสำหรับตัวเครื่อง แต่ก็สามารถชาร์จแบบแล็ปท็อป พี ซี ได้ด้วย นอกจากนี้การชาร์จแบตเตอรี่ ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นแถมด้านในยังมีสายชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C และหูฟัง Type C ให้เราได้ใช้กันด้วยนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ เพราะเปิดเข้ามาด้านในเราจะพบกับเคสกันรอยสำหรับวัสดุที่ทำจากหนัง ที่มาพร้อมกับขาตั้งแบบพับได้ด้านหลังของตัวเครื่อง ทำให้ผู้ใช้งานสามารถตั้งหน้าจอได้ในขณะที่ใช้งานอยู่บนโต๊ะ ไม่ว่าจะเป็นตอนพับหรือตอนกางออกนะครับ เพราะขาตั้งเนี่ยดูเหมือนว่า จะทำด้วยวัสดุอลูมิเนียมที่มีความทนทานอยู่พอสมควร นอกเหนือจากอุปกรณ์ดังกล่าวแล้วในคลิปเนี่ยยังมีการสาธิตวิธีการใช้งาน โดยโฟกัสหลักๆไปที่บานพับตัวใหม่ที่เขาทำออกมานะครับ ให้มีความแข็งแรงแล้วก็มีความคล่องตัวในการพับนะครับ อีกทั้งเทคโนโลยีบานพับแบบใหม่ตัวนี้ทำให้พับหน้าจอ โอ แอล อี ดี ทำได้อย่างง่ายๆ ด้วยรูปทรงแบบหยดน้ำเวลาพับช่วยให้ลดรอยพับของหน้าจอได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ HUAWEI Mate เอ็กซ์ เอส ได้มีการเปิดตัวไปแล้วอย่างเป็นทางการพร้อมกับวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ที่ประเทศจีนเป็นที่แรก ในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน หยวน หรือประมาณ แปดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท โดยล่าสุดยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับว่า HUAWEI Mate เอ็กซ์ สอง เครื่องนี้จะเดินทางไปขายนอกประเทศจีนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นใครที่กำลังรอเครื่องนี้อยู่ก็รออัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็ที่เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย